ผมคิดว่าเป็นท่าทีที่เขาต้องการให้ให้พรรคร่วมได้เห็นนะวิธีการเดียวที่จะชนะการเลือกตั้งคราวหน้าได้
แล้วก็มาให้ความหวังแล้วก็มาผูกปิ่นโตไว้จับมือกันเขาอยู่กับเราแบบนี้ใจให้ใจขนาดนี้ต้องไปด้วยกันแต่แกหารู้ไหมปิ่นโตที่แกผูกกับปิ่นโตเต่าเล็กๆทั้งนั้น
คือวันนี้บ้านเมืองเรา มันเสียหายไปมาก การบริหารที่ผิดพลาด โดยเฉพาะการบริหารทางเศรษฐกิจ และระบบราชการที่ เติบโตเยอะไป มีเยอะไปแล้วก็ซับซ้อนไป ซึ่ง ระบบราชการก็ดี มันจะต้อง เปิดเผยชัดเจนที่จะทำให้ประชาชนได้ใช้บริการมาก เพราะฉะนั้นการปรับปรุงรัฐบาลกับปรุงการบริหารประเทศเนี่ย จะว่าแย่ก็แย่จะว่าดีก็ดี เพราะเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยทำให้มันดูเร็วขึ้น แก้ปัญหาเร็วขึ้น แต่วันนี้เราต้องการพวกท่านทั้งหลาย ว่า เราจะต้อง อดทนช่วยกัน และผมเชื่อว่าวันนี้ ถ้าแต่ละพรรค แบ่งรัฐมนตรี ให้ความอบอุ่นแก่สส มันก็จะมั่นคง นะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งก็ อาจจะถ้าไม่ดูแลก็ถูกตีท้ายครัว นะต้องดูแลดีๆก็ไม่ถูกใครตีท้ายครัว นะเพราะวันนี้เรามีพวกชอบตีท้ายครัวอยู่
<laughs> มีมีพวกชอบตีท้ายครัวอาจารย์ใครจะกีตีท้ายครัวเพื่อไทยอ่ะ
คือความจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าประเด็นที่คุณทักษิณพูดเมื่อกี้นะครับไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเรื่องที่ เราจะไม่วิเคราะห์อะไรให้ลึกซึ้งหรอกครับ
อืม
เพราะจริงๆทั้งหมดเนี่ยที่คุณทักษิณไปเนี่ยผมดูแล้วทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องการให้เห็นบทบาท
ค่ะ
นะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยออกมาเต็มตัวนะ
ณตอนนี้
ใช่ครับคือไม่ได้มีรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ แค่คุณอุ๊งอิ๊งนะมีพ่อ
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งด้วย นะครับแล้วก็บอกเนี่ยพอดีทีมงานเอามาให้เนี่ยฮะอย่าว้าเหว
อืม
อยากปรึกษาก็มามากินข้าวก็มานะคะแนนที่หายไปบ้างอย่าไปตกใจมันหายไปก็กลับมาได้มีผมอยู่ทั้งคนมีนายกแล้วมีพ่อนายกด้วย
อืม
คือคงต้องการให้ เห็นว่า มาเสริมอะเสริมทีมว่า อย่าหลุดไปไหนนะ
อืม
เอออย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ จับมือกัน
ใช่ครับคือคงเห็นว่าต้องออกหน้าแล้วอะ
อืม
คือความจริงแล้วคนเนี่ยเขาจะวิเคราะห์ไปในทางที่เรียกว่า เอ๊ะน่าจะลดบทบาทลงหรือเปล่าเพราะมีเรื่อง นะครับเออ
คดีชั้นสิบสี่
ไม่ใช่ลุยไฟนะมรสุมต่างๆก็เข้ามาทุกทางทุกลูกใช่ไหม
สอง มรสุมเลย ค่ะ
เออทั้งลุยน้ำลุยไฟลุยพายุฝนต่างๆเนี่ยคือคุณทักษิณก็ เหมือนกับว่า ก็ ออกมาลุยต่อเลย
อืม
ให้ชัดเจนกันเลยหนักกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นท่าทีที่เขาต้องการให้ให้พรรคร่วมได้เห็นนะ
อืม
แล้วก็คงจะเห็นแล้วว่า วิธีการเดียวที่จะ ชนะการเลือกตั้งคราวหน้าได้ อ้าวกับพรรคประชาชนก็ปล่อยมือเข้ามากับภูมิใจไทยก็ปล่อยมือเข้าไปแล้วคราวหน้าก็ต้องรวมกับก้าวธรรม แล้วก็พรรคที่ไป เมื่อคืน
อืม
นะครับ เอ่อผมเห็นคุณวราวุธละพรรคชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
นะครับส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่แน่ว่าคราวหน้านะ เอ่อจะเป็นพรรค รวมไทยสร้างชาติต่อไปได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ได้คอรหานะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปรามาสผิดไม่ไม่ได้ปรามาสเพราะว่าพรรคเขามีปัญหาภายในอยู่พอไม่มีไม่มีพลเอกประยุทธ์เป็นจุดขายเนี่ยก็ไม่ทราบคราวหน้าจะเป็นยังไง
หรือเปล่า
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ นะของพี่เทพไทเนี่ย
เอ้ยของผมอ่ะ
เฮ้ยอดีตอดีต
อดีตอดีต
เออศิษย์เก่าผมมันศิษย์เก่า
ศิษย์เก่า
เขาเขาไม่ให้แนะนำด้วยนะว่าสสนี่นี่ถามพี่เทพไทย
ไม่เมื่อคืนไปไหม ไม่เห็น
อะไร
ถามพี่เทพไทย
เมื่อคืนไปไหมไม่เห็น
มีไปคนสองคนไปไอ้วันผมเรียกไปไอ้ขาดเหมย
อืม
แปลว่าอะไรคะ
ขาดเหมยแปลว่าไปไอ้มันใครไอ้มัน
พอพอเป็นพิธี
พอเป็นพิธีเออ
อ่าสรุปคืออะไรไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มีคุณชัยชนะเดชเดโชไปใช่ไหมของประชาธิปัตย์แต่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนกับเลขาธิการพรรคคือคุณเดชอิศขาวทองไม่ไป
อ่า
เห็นได้ชัดว่า พันธมิตร เมื่อวานเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการแสดงว่าเลือกตั้งคราวหน้าจะเนี่ยแหละ
จับมือกัน
จับมือกัน
จริงเหรอ
อ้าว ก็ถ้าไม่จับกับพรรค ประชาชนไม่จับกับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องจับกับพรรครัฐบาลขณะนี้ ผมถึงมองดูว่าไอ้เมื่อคืนเนี่ยมีใครไปบ้างก็ปรากฏว่า ไม่เห็นตัวบุคคลสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ประชาธิปัตย์ก็เลยเหมือนกับ สงวนท่าทีหรือเปล่า
เออ
แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยนะครับเขาก็ต้องทำยังไงให้ทั้งพรรคเพื่อไทย เป็นหลักก่อนนะแล้วก็บวกกล้าทำและพรรคอื่นก็เห็นว่ามาเด่นก็จะเป็นพรรค เออเนี่ยแหละ พรรคชาติไทยพัฒนาแต่ว่าแต่คราวที่ผ่านมาได้แค่ได้แค่สิบนะ
ชาติไทยพัฒนา รวมไทยสร้างชาติ สิบเสียงสิบเสียง
รวมไทยสร้างชาติถ้าเกิดไม่มีต่อเนี่ยสิบแปดเสียงที่อยู่ในขณะนี้
คุณสุชาติชมกลิ่น
จะคุณสุชาติชมกลิ่นจะมาอยู่ในพรรคไหน
เออ
อยู่กล้าทำไหมแต่สำหรับพรรคเพื่อไทยต้องอันดับหนึ่งไง
ค่ะ
ในในกลุ่มนี้นั้นคุณทักษิณยังออกหน้าเองเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่า
อืม
สัญญาเลือกตั้งเนี่ยดูแล้วน่าจะอยู่ไม่นานแล้ว
ค่ะ
เลยออกมาเต็มที่เพื่อจะทำทุกอย่างให้ได้ผลงาน
อืม
และความเชื่อมั่น และการเลือกตั้งคราวหน้านะครับจะสามารถกลับมาเป็นที่หนึ่งได้
ค่ะแต่มันจะได้อย่างนั้นไหมพี่เทพไทยว่า
คือคุณทักษิณแกออกมาออกตัวคืออันนี้ออกตัวเขาเรียกว่าออกตัวแรงเลยแหละเปิดหน้าชกเลยแล้วก็พูดเต็มที่ คือก่อนที่จะมาคนก็บอกว่าเฮ้ยครอบงำนะครอบงำนะคือแกไม่กลัวอยู่แล้ว วันนี้นะครอบงำแกไม่กลัวเลยเพราะแกรู้อยู่ว่าองค์กรอิสระทำอะไรแกไม่ได้ไม่มีน้ำยาไม่มี water medicine
ไม่มีไม่มีน้ำยานะ
ไม่มีน้ำยาเลยเพราะฉะนั้นคุณดูดิอ่ะกี่ครั้งมาแล้วนะคุณทักษิณมาตั้งแต่ มาม่าปาร์ตี้ใช่ไหมบ้านจันทร์สองล่าอ้าวขึ้นหาเสียงบนเวทีไปพรรค
อืม
ไปอบรมสมาชิกไปพรรคเพื่อไทยอ้าวไปสัมภาษณ์บอกจะยึดคืนกระทรวงมหาดไทยคืนอ้าวขึ้นบนเวทีสั่งให้ทำโน่นทำนี่พูดทำโน่นทำนี่แจกเงินแจกทองรัฐบาลทำหมดคือแกมันครอบงำเต็มๆอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครทำอะไรได้เพราะฉะนั้นอันนี้สุดท้ายอยู่แล้ว
อืม
งานเลี้ยงรอบนี้นะผมบอกนี่เลี้ยงส่ง
พี่เทพไทยมองว่าเลี้ยงส่ง
เออเลี้ยง เออผมว่าเลี้ยงส่ง <laughs> ไม่ใช่กระชับมิตรหรอกอันนี้เลี้ยงส่งรัฐบาล
ทำไมพี่มองจากตรงไหนถึงมองว่าเลี้ยงส่งคะ
ผมดูอาการอยู่แล้วว่า เดือนแบบอาจารย์ ปริญญาว่าเดือนสิงหาเนี่ยมันงวดกันมาทุกอย่างแล้วมรสุมรุมเร้าเออถ้าเป็น
สามสิบสี่ด้วยนะสามสิบสี่
ฮะ ถ้าเป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะระยะสี่
สิ
ระยะสี่แล้ว
ยังสามหรือเปล่า
เออระยะสี่เพราะเราก็จะเห็นคุณทักษิณไงขึ้นมาพูดแล้วก็มาให้ความหวังแล้วก็มาผูกปิ่นโตไว้ว่าไอ้พวกพรรคเราเนี่ยเดี๋ยวจะมาเออจับมือกันเออ
อ่าจับมือกันนะ
เขาอยู่กับเราแบบนี้ใจให้ใจขนาดนี้ต้องไปด้วยกันแต่แกหารู้ไหมปิ่นโตที่แกผูกกับปิ่นโตเถาเล็กๆทั้งนั้น
เออ
เออไอ้พวกนี้ปิ่นโตแบบนี้ไม่รู้คว่ำตรงไหนก็ไม่รู้มาไม่รู้ถึงวัดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะหิ้วมาถึงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แต่ละพรรคอ่ะ
เออ พี่พี่การข่าวพี่อะทำไมคุณเดชอิดกับ
เออ คือคุณเดชอิศกับคุณเฉลิมชัยเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมไม่มาแต่ว่าผมก็แปลคือผมเนี่ยวิเคราะห์ก่อนอย่างนี้แล้วว่า
กับคุณเฉลิมชัย
ผมบอกว่าการปรับครม.รอบนี้เนี่ยนอกจากที่จะ เอากระดูกให้แต่ละพรรคไปแทะกันแล้วเนี่ย มันให้ไม่เป็นธรรมด้วย
ค่ะ
เพราะถ้าดูไซส์พรรคเนี่ยระหว่างพรรคประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าเสียง กับ พรรคกล้าธรรมเนี่ยยี่สิบหกเสียงเนี่ยไซส์มันเท่ากันแต่ว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยได้สองกระทรวงหลักคือกระทรวงเกษตรเบิ่มเทิมกระทรวงศึกษาธิการใหญ่มากสองกระทรวงรัฐมนตรีช่วยอีกสองใช่ไหมแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าได้กระทรวงทรัพย์กระจี๊ดหนึ่ง
อืม อ่า อืม
เออแล้วก็ไปได้กระทรวงรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยแล้วไปได้รัฐมนตรีช่วยกระทรวง
ศึกษา
ไม่กระทรวงสาธารณสุข
ใช่ไหมเด็กคุณ อ่าสาธารณสุขคุณชัยชนะ
เออ แล้วสาธารณสุขในกระทรวงเล็กๆไปยัดรัฐมนตรีช่วยได้สองคนอ่าไอกระทรวงเกษตรเนี่ยกระทรวงใหญ่มากกรมก็เยอะแยะ ให้ กล้าทำเหมาสองคนว่าการกับช่วย ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันเสียศักดิ์ศรีพรรคประชาธิปัตย์นะเว้ยเออมันก็ต้องให้ได้เท่าเท่ากันไง
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วพอไปดูพรรครวมไทยสร้างชาติว่าการสี่
อ๋อ
อ่าเต็มที่ก็ไปเลยผมว่าอันเนี้ยมันเป็นไปได้ไหมล่ะ
งอนงอน
เออว่าเออไม่งอนก็ไม่อยากมาเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เออมะเร็งระยะสี่แล้วนี่
ก็เลยก็เลยเป็นแบบนี้
<laughs> เออ ก็อาจจะอ่ะส่งชัยชนะเดชเดโชไปสักคนหนึ่งพอเป็นพิธีให้มันขาดเหมยเนี่ยหมายว่าเนี่ยเออพอเป็น
เออ
พอเป็นพิธี
พิธีเนี่ยเออภาษาใต้เรียกขาดเหมยเออ
เออ พี่พี่แต่ว่ารวมไทยสร้างชาติน่ะคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงตู่จะไม่รู้สึกอะไรเหรอว่าเอ๊ะคุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรคกับคุณขิงเนี่ยอดีตกปปสเนี่ยไปนั่งอยู่ในเวทีที่คุณทักษิณพูดอยู่ข้างบนน่ะ
เออไอ้ไอ้ไอ้นี่ผมดูอาการนะผมก็ดูดูภาษากายผมไม่ได้จบแบบอาจารย์ตินอะไรนะมานะแต่ว่าผมเนี่ยดูภาษากายผมว่า คุณพีรพันธ์เนี่ย เขาหันหน้ามาคุยซ้อมความแล้วก็หันหน้ากลับหลายครั้งนะเออเออหลายครั้งรู้จานหน้าไปทางข้างอีกซีกหนึ่งอ่าแล้วคุณขิงเนี่ยหน้าดำมากหน้าดำมันก็ถูกไสยศาสตร์คุณไสยเขมรเลยอ่ะ
เออไหนไหนไหนดูซิไหนดูซิไหนดูบรรยากาศซิ เออ ก็เห็นเขาหน้าใสอยู่นะ
หน้าดำเครียด เครียดหน้าเครียดเออดูแล้วหน้าเครียดคือไม่ happy หรอก happy ได้ยังไงล่ะ
เออ
ภาพยิ่งมาเจอหน้า
เออนี่คุณคุณพีรพันธ์ดูหน้าเครียดๆนะ
ดูดิกันหน้าไปทางโน้นเนี่ยไม่ไม่นั่นหรอก
อืม
เออไม่สดใสไม่ร่าเริงหรอกเพราะว่าแกรู้ไงว่าภาพแบบนี้จะอยู่ในจอทีวี
แล้วนั่งข้างคุณทักษิณด้วยนะ
แล้วนั่งข้างแล้วก็คนมวลชนของแกเนี่ยไม่เอาคุณทักษิณทั้งนั้น
อืม
แล้วสิ่งที่แกพูดในวันก่อนไงแกพูดบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนตัวนายกเนี่ยแกจะถอนไงแล้วตอนหลังก็ไม่ถอนไงเออแม่ยกแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
เกือบหมดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไง
อืม
แล้วก็ ใจนั่งหน้าบานแบบ จานเชอได้ไง
เออ
เออมันก็ไม่ได้ดิใช่ไหมล่ะนี่อะไรแม่นะไม่มองไม่สบตาเลยแล้วใครก็ช่างจัดมาเอออย่างนี้ต้องเอาคนอื่นมานั่งไม่ใช่เอาคุณพีรพันธ์
เออ ก็พรรครองอันดับรองพรรคอันดับรอง
ผมผมผมว่าเขามีเขามีความหมายนะ คือมาดูใครนั่งข้างข้างใครเนี่ยคุณภูมิธรรมไปนั่งข้าง
รักษาการนายก
คุณทักษิณ
ก็เรียกว่ามือขวาคุณทักษิณนั่นจริงๆแล้วอ่ะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับไม่ลูกสาวนะคือนายกทำหน้าที่นายกอยู่
หัวโต๊ะอีกฝั่งหนึ่ง
นั่งติดคุณทักษิณน่ะ
อ๋อใช่
อ่า
ชัดเจนส่วนคุณพีรพันธ์ล่ะ
ฝั่งขวา
แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเกิดไม่ใช่อาจารย์ชัยเกษมก็คุณพีรพันธ์ไง
อ๋อมองว่าแคนดิเดตนายกเนี้ยเหรอคะ
โอเคนี่นายกอ่ะ
ใช่
โอ้นี่
จะกล้าปล่อยให้คุณพีรพันธ์เหรออาจารย์
เอา อย่างน้อยให้เห็นให้เห็นไงว่าว่าว่า
หรือให้ความสำคัญ
รัฐบาลเนี่ย คือถ้าเกิดรัฐบาลไม่มีทางเลือกเนี่ยอำนาจต่อรองก็จะน้อย
อืม
เขาต้องมีเหมือนกับว่าเฮ้ยเขามีนะแผนหนึ่งแผนสอง
ค่ะ
ผมคิดว่า คนนั่งข้างคุณ ทักษิณเนี่ยความจริงโดยหลักต้องเป็นอาจารย์ชัยเกษมสิ
อืม
ใช่ไหมแต่ไม่นั่ง
อืม
แต่เอาคุณพีรพันธ์มานั่งแทนเพราะว่ามีความหมายอยู่
อืม
นะครับแล้วการที่คุณพีรพันธ์ยอมนั่งข้างไม่ทราบนะครับต้องไปเชิญมานั่งคุยคนดัง มีเรื่องนี้หรือเปล่าว่าลึกๆแล้วเองเนี่ยเขาก็มองออกว่าในพรรคร่วมด้วยกันที่ไปกินข้าวเนี่ยเหลือไม่กี่คนแล้วนะ
อืม
ที่ยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่ พ้นจากคุณพีรพันธ์ไปก็เหลือคนเดียว คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
อืม
ของคุณเทพไทยเนี่ยเออ
ผมผมอีกแล้ว
<laughs> อย่ามาโยนคุณเทพไทยบอกอย่ามาโยน
คือ คุณพีรพันธ์เนี่ยนะผมว่านั่งเนี่ยไม่ได้แคนดิเดตอะไรหรอกผมว่านั่งตามลำดับ
พรรคร่วมเหรอ
รองนายกรองนายกรองนายก
อ่าอ๋อรองนายกรองนายก
อันดับรองนายกเพราะว่าหลังจาก คุณภูมิธรรมแล้วก็คงเป็นคุณพีรพันธ์หรือคุณสุริยะ
อื
นะก็ตามนี้เพราะคุณพีรพันธ์ถ้าจะเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยจะเป็นแคนดิเดตนายกได้ไงอาจารย์
ม
<laughs> พรรคผ่าซีกสามสิบหกเหลือสิบแปด
เออ
เออไปอยู่กับสุชาติชมกลิ่นตั้งสิบแปด
เออ
เออแล้วอาจารย์บอกว่าจะให้ไปอยู่ที่จุลินจุลินเนี่ยยี่สิบห้าครบนะครบกติกายี่สิบห้าคนแต่ว่าจุลินเนี่ยมีอยู่สี่
แต่ สี่
ไปอยู่กับเฉลิมชัยยี่สิบเอ็ด
เออ
แล้วมันจะเป็นได้ไงนายกมีอยู่สี่เสียง
เปล่า คืออย่างนี้ คุณ
เออ
เล่นดัมมี่พอครบขา
พีรพิ พรรค
เออ
พรรคอื่นเนี่ยเขามีว่าที่นายกได้แค่สูงสุดแค่สามคน
ค่ะ
คุณพีรพันธ์ถ้าจะเป็นคือเป็นเบอร์สี่ของเพื่อไทยไง
อื
ออกเป็นเบอร์สี่ไงเบอร์สี่
ของเพื่อไทย
มแต่ถามคุณพีรพันธ์ก่อนนะคุณพีรพันธ์โอเคไหม
อ้าว ไม่ทราบแต่ว่าก็นั่งข้างคุณทักษิณอยู่นี่ไง
เออ
ไม่ไม่ไม่เชื่อผมนี่นี่ผมฟันตรงกลางรายการไปเลยนะว่าถ้าหากว่าคุณอุ๊งอิ๊งไปนะ อ่าแล้วผมก็เชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งไปแน่ อ่า แล้วถ้าหากว่าคุณอุ๊งอิ๊งไปเนี่ยใครจะมาเป็นนายกเนี่ยนะมันต้องดิวใหม่
อืม
เปิดดิวใหม่ดิวเก่าเนี่ยเลิกไปแล้ว
อืม
เอาดิวใหม่กันนี่มาว่ากันก็มาดิวกันตอนนี้คุณทักษิณพยายามที่จะดิวอยู่ตลอดเวลาไง
ครับ
เออคุณก็เห็นเนี่ยแกก็พยายามดิวทำทุกวิถีทางสร้างตั้งความหวังให้กับคนสร้างอะไรให้คนแล้วก็ สองคนพ่อลูกนี้นะขึ้นเวทีปั๊บก็ จะรับใช้สถาบัน
อืมเมื่อวานชัดเลย
เออ เออตลอดคุณทักษิณเนี่ยถ้าอาจารย์ไปตามที่แกพูดนะอาจารย์ไม่ใช่ เอฟ ซี ผม เอฟ ซี ทักษิณเนี่ย หกครั้งแล้ว
ที่
ที่พูด อ้างสถาบันในหกครั้งกลับมาเพื่อรับใช้สถาบันได้คุยกับพระเจ้าแล้วว่าสิบเจ็ดปีที่หายไปจะต้องคืนสิบเจ็ดปีไหมผมได้รับใช้ประเทศต่อไปเออเป็นพระมหากรุณาธิคุณรับใส่เกล้าถ้าผมไม่มาทำงานรับใช้ประชาชนทำเหมือนกับผมทรยศผมเป็นคนไม่ดีอะไรผมจดไว้หมดเลยจดไว้หมดแล้ว